แล้ว จนได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร อายุ16ปีเป็นพระเจ้าแผ่นดิน29ปี ออกบวชบวชแล้ว6ปี เห็นอริยสัจสี่ เห็นทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลาย ทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์อะไรสารพัดอย่างทุกข์หังทุกข์มีทุกข์ยากทุกข์จนทุกข์สารพัดอย่าง เห็นหมด แล้ว ศิลาทุกข์ได้แนวไหน ดูไปดูมาดูไปดูมาดูซ้ายดูขวาดูนู่นดูนี่ เพราะโลภโกรธหลง เพราะโลภะโทสะโมหะ โลภะโทสะโมหะรวมลง ในตัวใหญ่อันสำคัญที่จูง ให้เดือดร้อนไม่หยังตัณหา ทะเยอทะยานอยาก หักอยากได้ดิ้นรนแล่นหาได้มาหวงห่วงห่วง อันเดียวกัน โลภะโทสะโมหะอันเดียวกัน ตัวตัณหาเป็นตัวสำคัญยกขึ้นตัวเดียว เท่ากับทั้งสามตัวคือโลภะโทสะโมหะ ตัณหาราคะ เพราะอะไร ตัวสำคัญเพราะทิฏฐิมานะ เพราะ อาสวะ ก็คือโลภะโทสะโมหะ เห็นผิด เห็นไม่ถูกทางก็คือโง่ ก็เรียนเรียน เรียนด้วยความคิด จากตาหูจมูกลิ้นกายใจดูตัวเองดูคนอื่นอะไรแล้วให้เห็นเห็นไปเห็นมาแล้วก็เห็นความจริง ความจริงอันใหญ่คืออะไรอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นไปเห็นมาแล้วมันแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นใสขึ้นใสขึ้น แล้วรู้ว่ามาจากไส เป็นอย่างยังเป็นอย่างนี้ ก็เห็นชาตินี้ชาติก่อนตัวเองเกิดเป็นอะไรเกิดชาติไหนมีผัวเมียเป็นอย่างไรมีลูกหลานทรัพย์สมบัติเป็นอย่างไรปุพเพนิวาสนุสติญาณญาณที่หนึ่ง นี่ เรียนพุ่นเรียนพี่นำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ บ่ได้เรื่อง ได้ แต่บ่แน่นอน แล้วก็มาดูตัวเองดังกล่าวแล้วดูไปดูมาแล้วมันเห็นความจริงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอนิจจัง ความเป็นทุกข์ทนอยู่ได้ยากทุกขัง ความไม่มีอำนาจบังคับตามใจใครได้เกิดแก่เจ็บตายไปตามเรื่องธรรมดาวัฏฏะสงสาร กิเลสโลภโกรธหลง แล้วพาให้เฮ็ดให้ทำให้พูดให้คิด ในส่วนที่ชอบที่ชังโดยประการต่างๆแล้วก็เกิดผลขึ้น ได้ ก็เกิดผูกพัน ก็เกิดทุกข์อนิจจังทุกขังอนัตตาตามเดิม ชัง แลนหนีแลนไปแลนมาสะดุดสุดต่อทางเวิง ได้ผัวได้เมียพิษกัน ได้ลูก กับพิษกัน ได้หยังได้มา เฮาโบตายเขาตาย เฮาโบหนีเขาหนี พัดพากจากกัน อนิจจังทุกขังอนัตตาความทุกข์เต็มโลก ผลสุดท้ายเห็นความจริงกว้างๆทั่วไปว่า ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ ในโลกนี้ในชีวิตเรานี่ ไม่มีอะไรคงอยู่ ยืนเดินนั่งนอนร้องห่มร้องไห้หัวเราะอะไรสารพัดอย่าง จนตลอดโรงหนังลิเกละครโขน สร้างขึ้นมาเพื่อประดับจิตใจให้มันได้หัวเราะร้องไห้อะไรต่างให้มันสุขสุขที่แท้ทุกเต็มโลกทั้งนั้น เลิกแล้วเหลือแต่โลง ไม่ว่าลิเกละคร ไม่ว่าพระเอกนางเอก ไม่ว่าอะไรที่ไหน หรือตัวที่ปรากฏชัดๆเป็นจัวน้อยเป็นเจ้าคุณ เจ้าคุณนั่นเจ้าคุณนี่จวนนั่นจวนนี่นายนั่นนางนี่พ่อนั่นแม่นี่เอาไปมาก็นายร้อยนายพันพระเจ้าแผ่นดินองค์นั้นองค์นี้ ผลสุดท้ายคืออะไรเท่ากัน เมื่อจบบทหมดเรื่องถอดเครื่องไปเดิมเช่นไรก็จะเป็นดังเช่นเดิม เท่ากันอ้อเนาะกอบเดียวบ่ได้กำเดียวบ่ได้ ผมเส้นหนึ่งไผเอาไปบ่ได้ บ่แมนแต่ผัวแต่เมียแต่ลูกหลานในทรัพย์สมบัติแนวอื่น นี่อัตตาหิอัตโนนัตถิ ตนของตนไม่มีอะไรเป็นของตน กูโตปุตตากูโตทนัง จะไปพูดอะไรถึงลูกถึงเมียถึงผัวถึงเมียถึงลูกถึงหลานถึงลาภยศสรรเสริญสุขอย่างอื่นไม่มีอะไรเป็นของใคร เห็นอันดับแรกปุเพนิวาสนุสติญาณตนเองเรานี่กูนี่เกิดชาตินั้นชาตินี้ได้นั้นได้นี่มีนั้นมีนี่อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่ากิเลสยังอยู่ เห็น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 กิเลสยังอยู่ ความรักยังมีความชังยังมีอาการปรากฏทางจิตใจมันยังวุ่นวายอยู่ พิจารณาไปดูไป เห็นไปเห็นมาดูไปดูมาจับไปจับมาเหตุผลต้นปลายเกิดเห็นคนอื่นสัตว์อื่นโอ้ ไม่ใช่แต่เรา ทั่วโลก มดแดงแมงไม้สารพัดอย่าง ที่ไหนที่ไหนเท่ากันจุตูปปาตญาณญาณที่สองตอนเที่ยงคืน คว้ากออก จ้าขึ้น เห็นในจิตใจในสมองในปัญญาในสติในความไม่ประมาทกำหนดรู้ตนโดยลำดับลำดับดังที่เราปฏิบัติอยู่นี่แหละ ดูยืนเดินนั่งนอนดูเคลื่อนไหวกายใจเรียกว่ารูปนามแล้วเห็นตนเอง แล้วเห็นคนอื่นสัตว์อื่น กิเลสยังอยู่ ยังไม่ขาด ก็ไม่ยอมหยุดก็ดูไปอีกพิจารณาไปอีก แจ้งขึ้นแจ้งไปแจ้งมารู้ว่าอ๋อรากเหง้ามันมาจากไหน รากเหง้ามันมาจากยางเหนียว มาจากยางเหนียว ยางเหนียวเหมือนกันกับยางหยังเขามาติดจากจัน ยางหยังเขามาติดนั่นติดนี่ ยางหยังซีเมนต์บ่หยังบ่มะกอเท่านั้นชั้นเท่านี้สั้นบ่เอามาเห็ดโบสถ์งามๆหลวงพ่อนี่อันเดียวกัน ยางเหนียวทั้งนั้น ซีเมนต์แน่ ยางแน่ประกอบกันแล้ว ฉาบทาตั้งขึ้นเล็กแน่ดินแน่อะไรนายช่าง ผู้ฉลาด แล้วเสกสรรปั้นแต่งก็ปรากฏเป็นรูปต่างๆขึ้น นั่นคือตัณหาเป็นตัวโจ โลภะโทสะโมหะ ตัวใหญ่อันสำคัญรวมแล้วตัวโจกใน ช่างใหญ่คือตัณหา ตัณหาแปลอย่างหนึ่งว่ายางเหนียว ฟันยางเหนียวออกมาแล้วก็เอาไปผสมเป็นตัง แล้วก็ติด แล้วโลกเราทั้งโลกนี่มันติดตัง เพิ่นยังว่าเหมือนลิงติดตัง ลิงติดตังเห็นที่ไหนไปนั่งต่อตังเขาเอาตังไปติดไว้อยู่ในต่อลิงติดตัง มือจับมือติด ก้นนั่งก้นติดเอาไปเอามา กัด ปากติดเอาไปมาเลยติดหมด นี่คนเราอยู่ในโลกนี้ก็เหมือนกันติดตัว ออกมาอุแวอุแวนั่นเสียงแปลว่าไหนอุแวอุแว เอามาให้แน่ ขอกินน้ำแน่ ขอกินข้าวแน่ หิวน้ำแน่ เอานั่นมาแน่เอานี่มาให้แน่อุแวอุแวเด็กน้อยน่ะ แปลได้เดียวนั้น ความจริงแนวนี้ เพราะอะไรก็คือตัณหาเป็นตัวใหญ่สำคัญ รู้ดังนี้แล้วทำอย่างไร ทำอย่างไร จึงจะไม่ติด จึงจะ ออกจากตังได้ จึงจะไม่ถือมึงถือกูได้ สุญญาโต ที่ขึ้นต้นไว้เมื่อกี้นี้ สุญญโตโลกังอเวคัสสุ เพ่งโลกให้ว่างไม่มีอะไรในโลก ให้เห็นโลกทั้งหมดให้ว่าง อัตตานุทิฏฐิงโอหัจจะ เพ่งตัวเองให้ว่าง แล้วถอนออกไม่ให้ติดตัง ไม่ให้ติดตัวเองไม่ให้ติดคนอื่น รักไม่เอา ชัง ไม่เอา ของมึงของกูไม่เอา ของเจ้าของคอยไม่เอา ไม่ว่าในตัวเองในลาภในยศในสรรเสริญในความสุข ปุญญาปาปาปหินัสสะ ละทางบุญ บุญพาให้เกิดความรวยเป็นทุกข์ พาให้เกิดความสวยก็เป็นทุกข์ ทุกข์นำรักษาทุกข์นำดูแลทุกข์นำอะไร108หาข้าวแป้งหาเครื่องหอมหาเครื่องประดับตกแต่งเอาไปมากันเน่ากระบูดทอกัน กินเข้าไปแล้วจะหน่อยท้องแตกออก จัวน้อย กินโบถ่ายได้บ่ กินโบถ่ายได้บ่ เทศเคยเทศบ่ชูชก <laughs> ทองพามแตกดังปูทองพามหลูดังป่าง <laughs> ผาโลงเพเจ็ดดานถือขัวล้านตายจะคนอ่ะ <laughs> เนี่ย <laughs> เพิ่นเทศนั่นน่ะ เทศคือกรรมฐานทั้งนั้นน่ะ ถือผู้เฒ่าตายเศร้าถือผู้สาวตายเก้า ถือผู้เราแม่นยังเหลือแต่ไผ่อ่ะน่ะ อันนี้เพิ่นเทศนั่นธรรมะทั้งนั้นน่ะ สอนกรรมฐานทั้งนั้น แต่เฮาก็หัวอีกหัวอ้อย อยากฟังแต่อันมวลมวล ขึ้นเอ้ยนกเขาหองหนอยากฟังนี่ หัวลอกัน แต่แล้ว ได้อย่างแน่ ฟังมาเป็นสิบสิบปีหลายสิบปี13 กันนั่งหมดมือ วันแล้วได้อย่างแน่ หัวใจพระพุทธเจ้าที่เพิ่นต้องการให้ฟังให้เห็นนั่นเห็นอย่างแน่ อนิจจังเห็นไหม ทุกขังเห็นไหม อนัตตาเห็นไหม ตัวสำคัญ รำลึกรู้จักความจริงชีวิตของเราดังพระพุทธเจ้าเห็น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 ลำบากจนตลอดเห็น ชาตินี้ชาติก่อนของตนเองแล้วก็ของคนอื่นสัตว์อื่นและผลสุดท้าย เห็นถอนความยึดมั่นถือมั่นทิฏฐิมานะออกในตัวเรา โดยลำดับลำดับ ก็กำหนด รู้ยืน รู้เดินรู้นั่งรู้นอน รู้ไหว รู้นิ่ง คลายออกลำดับลำดับ แล้วก็กลายเป็น ญาณเป็นวิชา แล้วก็ถอนทิฏฐิถอนมานะ ถอนกิเลสถอนตัณหา นั่นคือตัดกระแสวัฏสงสาร จากตาได้เห็นหูได้ฟังจมูกได้กินลิ้นได้รส กายได้เย็นร้อนอ่อนแข็งจิตใจ ได้อารมณ์แต่ก่อนปัจจุบันและข้างหน้า ยึดนู่นยึดนี่โดยประการต่างๆและผลสุดท้ายสะอาดสว่างสงบ รู้ความจริง นั่น คือมรรคผลนิพพานที่เราต้องการตามแบบพระพุทธเจ้า สุญญโตโลกังอเวคสุโมคลาชาสัทธาสโต อัตตานุทิฏฐิงโอหัจจะมัจจุทยังสุทุตรัง โมคคลาช ลูกศิษย์พราหมณ์ภาวลี คนที่16ที่พราหมณ์ภาวลีแต่งปัญหาคนละข้อละข้อให้ไปทูลถามพระพุทธเจ้า ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วจริงไหม เป็นพระพุทธเจ้าจริงไหม ถ้าตอบปัญหา16ข้อนี้ได้จริงนั่นจะรู้จักว่าเป็นพระพุทธเจ้าจริง พอไปแล้วถาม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  ภาวลีพราหมณ์บอกให้เท่าไหร่ถามถามคนสุดท้ายโมคคลาช ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าหนีตายได้บ่อนใด ลี้ตายบ่ให้ตายเห็นได้บ่อนใด ลี้ตายบ่ให้ตายตามทันแลนทันได้บ่อนใด พระพุทธเจ้าบอกว่านี่บ่อนนี่ เพ่งโลกให้ว่าง ดูตัวเองให้ว่าง สุญญโตโลกังอเวคสุเพ่งโลกให้ว่างไม่มีอะไรไม่ยึดไม่ถืออะไรเป็นของเราในโลกทั้งนั้น เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรมั่นคงแน่นอนอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น อัตตานุทิฏฐิงโอหัจจะ ยึดมั่นถือมั่นอะไรทั้งหมดในโลกอยู่ที่ตัวเอง ให้ดูตัวเอง ให้คลายให้ปล่อยให้วางให้แก้ ผูกมัดอะไรขอดขมวดอะไรอยู่ที่ตัวเองนี่ เป็นสำคัญแล้วอันอื่นจะพลอยหายไป จะคลายไป รักตัวเองไม่มีแล้วรักลูกก็ไม่มีรักผัวรักเมียก็ไม่มีรักโลกทั้งหลายแหล่ก็ไม่มี มีเงิน ก็สักว่ามี กินอาหารก็สักว่ากิน ไม่กินจนหลงท้องแตกเหมือนอีตาผาม พวกเรา ท้องแตกไม่รู้ตัว ท้องแตกไม่แตกแต่ท้องหัวแตกด้วย ผัวเมีย โอ้ยหากเจ้าเดหลงเซมาใส ได้เจ้าแล้วบ่ให้ตักน้ำตามตักเนี่ยนั่นนี่ ปลาหกกะสิหม่นน้ำสนกะสีฟ้าปลาขี้อ่อนฟันสั่นกะสีทางเอาเจ้าแล้วแม่นบอก ในบุญปางพระเวท ปางนั่นปางนี่ พอได้กันมาแล้วเป็นยังไง บัดแม่นหยัง ความมือเบา ขันลมทับค่ายความมือเบาขันตายห่วมเฮวบัดไฟลุกกลัวหลัวลุกกุ่มว่างข่อยอยู่เดียว แม่นบอก <laughs> นี่เรื่องโลกเรื่องชีวิตพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย อันนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ได้เพาะกรรมฐานดังนี้ แล้วพวกเราทั้งหลายตามพระองค์กาย เวทนา จิตธรรม ท่านบอกย่อว่าผู้ปฏิบัติได้ตามนี้แล้วก็คืออะไรก็คือกำหนดรู้รูปนามนั่นแหละกายก็คือตัวเรา เวทนาคือความสบายไม่สบายในตัวเรา จิตก็คือความรู้สึกรู้จัก รู้ตัวไม่รู้ตัวโดยประการต่างๆธรรม ก็คือจิตคืออารมณ์จิตคิดนู่นคิดนี่ ข้างหน้าข้างหลังอดีตอนาคตปัจจุบันพยายามให้อยู่ในปัจจุบันเรื่อยๆแล้วมันก็ค่อยคลายค่อยปล่อยค่อยวาง แล้วค่อยสงบระงับ